จะเอพบกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรามาพบกันครั้งนี้ก็มีเรื่องที่จะมา ก็เรียกว่ามาให้ความรู้เนอะในช่วงการเรียนออนไลน์ นะครับสำหรับช่วงปิดเทอมไม่ได้ปิดเทอมนี่เนอะถูกบังคับให้ปิด <laughs> อ่ะโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับวันนี้จะควบเลย ของท่านเลยเนาะเพราะว่าเสียเวลา นะครับแล้วก็ประวัติของท่านนั้นก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แล้วเราเรียนผ่านกันมาแล้วนะครับสองท่านนั้นจะเป็นใครครับ ตามได้เลยครับ ครับสำหรับพุทธสาวกนะครับชาดกและก็พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับซึ่งจัดว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับในหน่วยนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนพร้อมกันเลยครับสังเกตเลยครับ คุณแม่ทั้งสองรูปที่ขึ้นหน้าปกให้เห็น ถ้าไม่คุ้นก็ไม่เป็นไรเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับพุทธศาสพุทธศาสนิกชนตัวอย่างครับท่านแรก เราไปดูเลยครับก็คือ ไปดูความหมายกันก่อน พุทธศาสนิกชนตัวอย่างก็คือผู้ที่นับถือพุทธศาสนา และก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนซึ่งเป็นแบบอย่างในการทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับสืบต่อกันมานะครับแล้วก็หลักธรรมคำสอนของเจ้าเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ก่อให้เกิดความศรัทธานะครับและนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันสืบมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นั่นเองอันนี้คือจัดได้ว่าเป็นพุทธศาสนิกพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะที่เราจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยนะครับ ท่านแรกครับก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับเรามาดูประวัติกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเราเรียนมาแล้วตอนป ป สี่ นั่นเอง นะครับเรียนผ่านประคุมมาแล้วด้วย มาดูประวัติกันแบบคร่าวๆนะครับไม่เยอะนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงมีพระนามเดิมว่าขุนรามราชนะครับเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับนางเสือง ในสมัยที่พระองค์ทรงพระเยาว์พระองค์ยังศึกษาอยู่ในสำนักสุขุนทันตะฤาษีที่เมืองพะโลสมัยก่อนนะพะโว ละโวนะฮะไม่พะโลเออเมืองละโวนะครับหรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันนั่นเอง นะครับ เอ่อเมื่อพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษาครับก็ได้ไปช่วยพระราชบิดานะครับคือพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองออกสู้รบกับขุนสามชนนะฮะเจ้าเมืองชอดนะที่ยกทัพมาตีเมืองตากนะครับการรบทั้งสองสองฝ่ายเนี่ย ได้เขาเรียกว่าได้การทำยุทธหัตถีหรือหรือเรียกว่าการรบบนหลังช้างของกษัตริย์นะครับซึ่งในตอนแรกนั้นนะพ่อขุนศรีอินทราทิตนั้นเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับช้างที่ทรงประทับนั้นสู้กำลังของข้าศึกคือขุนสามชนไม่ไหวครับและเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับก็คือพ่อขุนรามคำแหงครับซึ่งขณะนั้นเห็นว่าเสด็จพ่อนั้นเกิดอาการ พลั้ง นะพลาดท่านะครับนะก็เลยได้ใส่ช้างครับ นะเข้าไปช่วยและทำให้การรบครั้งนั้นน่ะได้รับชัยชนะ นะครับก็เลย ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยพระราชทานนามให้ใหม่เป็นรามคำแหง นะครับซึ่งหมายถึงรามผู้กล้าหาญเข้มแข็งในการรบนั่นเองนะครับพ่อขุนรามคำแหงนะเป็นบุตรที่ดีนะครับเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระราชบิดาและพระราชมารดาตามประวัติที่เราเคยเรียนมาแล้วถึงแม้ว่าเสด็จพ่อเนี่ย ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตจะให้ขึ้นครองราชย์ก่อน พี่ก็คือขุนขุนบานเมืองแต่ แต่พ่อขุนรามคำแหงขึ้นไหมไม่ขึ้นนะปล่อยให้พี่ขึ้นก่อนก็เลยทำให้เป็นที่รักต่อพี่ชายคือพระเชษฐาเป็นอย่างมาก เออผลงานที่สำคัญครับพ่อรามคำแหงนั้นเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ทรงริเริ่มประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้เองเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นั่นเองทรงปกครองประชาชนให้ได้รับความสุขนะด้วยความยุติธรรมโดยเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนั่นเองส่งเสริมให้มีการค้าโดยเสรีและก็รับเอาพุทธศาสนาจากลังกาเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติไทยนั่นเอง พระราชกรณียกิจที่สำคัญครับ นะพระองค์นั้นนะครับได้ประกอบพระราชกิจที่สำคัญได้มากเป็นต้นว่า ด้านการทหารและการรบครับนะตามที่บอกแล้วพระชนมพรรษาเพียงเก้าปีครับไปช่วยบิดาสู้รบกับขุนสามชนเจ้ามุงชอดจนได้รับชัยชนะ นะครับเสร็จแล้วเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ก็มีการขยายราชอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวางครับทำให้ประเทศพระราชหรือเมืองต่างๆเข้ามาสวามิภักดิ์แล้วก็เป็นที่ยำเกรงกับประเทศต่างๆเมืองต่างๆมากมาย ด้านการติดต่อกับต่างประเทศครับองค์นั้นมีพระราชไมตรี นะไปยังประเทศที่ใกล้เคียงหัวเมืองต่างๆไปว่าจะเป็นเพื่อนหรือ เขาเรียกว่าเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะ ทรงเป็นเพื่อนสนิทกับพญาเมงรายหรือเจ้าเมืองเชียงใหม่แล้วก็พญางำเมืองแห่งเมืองพะเยานะครับ นะครับในอาณาจักรล้านนานะครับตามที่บอกไปแล้วไปยังต่างประเทศด้วยไปสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนซึ่งขณะนั้นมีกุ๊บไลข่านครับเป็นกษัตริย์ก็ได้มีการติดต่อค้าขายทั้งสองสองประเทศนี้จากหลักฐานก็คือการที่นำเอาเครื่อง เครื่องถ้วยชามดินเผาหรือที่เรียกว่าชามสังคโลกเนี่ยมีการนำเอาช่างจีนนะครับมาจากประเทศจีนนะครับมาสอน ให้คนไทยในสุโขทัยนะครับมีอาชีพมีการสร้างเตาที่เรียกว่าเตาทุเรียง นะครับที่เมืองศรีสัชนาลัยครับจึงจัดว่าเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดในการเขาเรียกว่าสร้างถ้วยชามสังคโลกขึ้นนะครับ เอ่อนอกจากนั้นแล้วยังมีชาติอื่นๆอีกนะครับนอกจากจีนก็ยังมีชวามาลายูอินเดียและลังกานะครับ แต่เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือมีชาวมอญนะครับ ที่ชื่อว่ามักกะโทเนี่ยเป็นพ่อค้ามาจากเมืองมอตมะนะครับเข้ามาอยู่สุโขทัยได้ลอบนำเอาองค์พระสุวรรณเทวีพระธิดาครับหนีไปอยู่มอตมะครับต่อมามักกะโทเนี่ยนะครับได้ตั้งตัวเป็นกษัตริย์มอญนะทรงพระนามว่าพระเจ้าฟ้าลั่วนะครับแล้วก็ขอเป็นเมืองขึ้น ของกรุงสุโขทัยนั่นเอง ต่อมาครับด้านที่สามครับการเมืองการปกครองตามที่บอกไปแล้วนะครับองค์นั้นได้มีการแขวนกระดิ่งครับมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก นะไอ้กระดิ่งนั้นแขวนไว้ที่ประตูราชวังเนี่ยประชาชนคนใดที่มีเรื่องทุกข์ร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ให้มาสั่นกระดิ่งเพื่อถวายฎีกานะครับนอกจากนั้นแล้วในวันโกนวันพระก็ได้นิมนต์พระภิกษุมาแสดงธรรมบนพระแท่นมนังคศิลาอาสน์หรือบางทีก็เรียกว่าพระแท่นมนังคศิลาบาทก็มีนะครับกลางดงตาลคือบริเวณกว้างเป็นลานกว้างนั่นเองนะครับในวันธรรมดาพระองค์ก็เสด็จออกว่าราชการครับให้ราษฎรได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะมีการอบรมศีลธรรมจรรยาแก่ราษฎรนะครับเขาบอกว่ารัชกาลที่สี่นะครับได้นำเอาพระแท่นมนังคศิลาอาสน์หรือพระแท่น พระแท่นมนังคศิลาบาทเนี่ย มาไว้ที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยที่ประดับอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับปัจจุบันนี้นะจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับในพระบรมมหาราชวังตามพระบัญชาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเองในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ต่อไปด้านที่สี่ด้านภาษาครับในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกนะครับองค์ได้คิดตัว หนังสือไทยขึ้นมาแบบหนึ่งนะเพื่อส่งเสริมความเจริญทางด้านภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นก็คือการประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายสือไทยนั่นเองโดยดัดแปลงมาจากอักษรขอมซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ ศึกษาความเป็นมาของชาติไทยในสมัยก่อนๆนะครับเพราะจากเรื่องราวที่เล่าปากต่อปากหรือเป็นภาพวาดตามที่เรามีมาแล้วนะสิ่ง ที่น่าเชื่อสิ่งที่น่าเชื่อมากที่สุดที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือแบบลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับพระองค์ได้ทรงจารึกเหตุการณ์ต่างๆลงในหลักศิลาจารึกนะซึ่งมีคุณค่าทางการศึกษาประวัติศาสตร์นะภายหลังนั้นหลักศิลาจารึกนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครนั่นเองดังนั้นครับการสร้างแบบตัวหนังสือไทยขึ้นนี้นับว่าเป็นการประดิษฐ์อักษรไทยที่สำคัญยิ่งของชาติไทยทำให้คนไทยมี อักษรใช้ในปัจจุบันนั่นเอง นะครับ ต่อไปด้านที่ห้าครับด้านศาสนา ศาสนาพุทธได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมากครับเพราะพระองค์ทรงเลื่อมใสศรัทธานะครับนะเมื่อมีคนไทยเดินทางไปยังลังกานะครับไปบวชเรียนตามลัทธิลังกาวงศ์คือลัทธินิกายหินยานเนี่ยนะครับมีพระไตรปิฎกเป็นภาษามังคตแล้วก็พระองค์ยังมีโอกาสได้เข้าเฝ้านะครับแล้วก็นิมนต์พระภิกษุเนี่ยจากนครศรีธรรมราชเนี่ย นะครับมายังสุโขทัยครับโดยแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชนะครับแล้วก็ให้ทำการบวชคนไทยที่เลื่อมใสศรัทธานะครับ เอ่อนอกนั้นยังไม่พอครับพระรามคำแหงมหาราชเนี่ยได้ทรงทำไมตรีกับประเทศลังกานะครับก็ได้นำเอาพุทธศาสนาแบบเถรวาทนะครับแบบลัทธิลังกาวงมาเผยแผ่ในสุโขทัยแล้วก็ได้นำเอาผู้สีหิงมาจากลังกาครับจึงก่อให้เกิดประเพณีต่างๆทางวัฒนธรรม นะครับเช่นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาวันวิสาขบูชาวันทอดกฐินนะครับการเผาเทียนเล่นไฟการลอยโคมประทีปนะครับนะคนไทยก็เลยได้นับถือศาสนาพุทธนิกายลังกาวงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ด้านที่หกครับด้านความเป็นอยู่ครับนะทรงให้มีการค้าขายอย่างเสรีครับโดยไม่มีการเก็บภาษีอากรมีการสระสร้างสระน้ำไว้จำได้ฮะสระน้ำเรียกว่าอะไรตระพังอ่าไว้ใช้ในฤดูแล้งนะเป็นสระน้ำนะครับและมีการสร้างกำหนดกันน้ำที่เรียกว่าสระรีดพงอ่าเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมอ่ากลายเป็นเขื่อนชลประทานนะครับ ในทางด้านการชลประทานด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำการเกษตรอะไรต่างๆมากมายเนอะตามที่เรียนไปแล้วนะครับในชั้นป .สี่ ต่อไปครับเรามาดูคุณธรรมที่ควรเอาเป็นแบบอย่างครับของพระรามคำแหงมหาราชนะครับพระองค์ทรงวางรากฐานความเป็นปึกแผ่นของประเทศปกครองบ้านเมืองตามหลักทศพิธราชธรรมก็เลยทำให้ประชาชนนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ พระองค์ก็เป็นแบบอย่างในการเป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาด้วยเพราะพระองค์นั้นประพฤติตามหลักธรรมในพุทธศาสนานั่นเองนะครับรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนนั้นอยู่ในศีลและปฏิบัติธรรมตลอดรัชกาลของพระองค์ นอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังเป็นมหาราชพระองค์เดียวในสุโขทัยหรือองค์แรกในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะพระองค์เป็นพระอัจฉริยะของกษัตริย์นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับไปดูอีกท่านหนึ่ง ก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับประวัติของท่านครับพระนามเดิมของท่านนั้นคือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวาสุกี นะครับเป็นสมเด็จพระสังฆราชไทยองค์ที่เจ็ดแห่งอาณาจักรรัตนโกสินทร์นั่นเอง นะแล้วก็เป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ได้รับสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนอกจากนี้องค์ยังประสูติในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วย ทรงสถิตคือหมายความว่าจำวัดหรืออยู่ที่วัดนะ พระเชตุพนนะครับนิมนต์มังคลารามราชวรมหาวิหารในสมัยของของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำรงสมณศักดิ์ครับเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสาม สิบสี่ คำว่าดำรงสมณศักดิ์คือดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชครับเพียงแค่สองปีเองครับ นะเพียงแค่สองปีเองก็สิ้นพระชนม์ครับเมื่อพระชนมพรรษาได้หกสิบสองปีสามร้อยหกสิบสี่วัน เอ่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้านั้นเป็นพระราชโอรสองค์ที่ยี่สิบแปดในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะประสูติแต่เจ้าจอมมันดาจุ้ยนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันสามร้อยสามสิบสาม ประดวดเป็นสามเณรเมื่อพรรษาได้สิบสองปี นะครับต่อมาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบห้าก็ได้ผนวดเป็นพระภิกษุในปีสองพันสามร้อยห้าสิบสี่มีสมณฉายาว่าสุวรรณรังสี นะแล้วเสด็จไปประทับอยู่ที่วัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับพระองค์ได้ทรงศึกษาหนังสือไทยและภาษาบาลีตลอดจนวิชาอื่นๆมากมายครับจากสมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพนจนมีพระพิชาสามารถทางด้านคดีโลกและคดีธรรม นะครับ คือเรื่องทางโลกและทางธรรมนั่นเองนะมีผลงานอันเป็นเขาเรียกว่าพระราชนิพนธ์เรื่องต่างๆมากมายเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรกัน เอ่อต่อมานะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรง ให้รวมวัดในแขวงกรุงเทพมหานครครับขึ้นเป็นคณะหนึ่งที่เรียกว่าคณะกลางแล้วก็ได้สถาปนากรมหมื่นนุชิตชิโนรสซึ่งในขณะนั้นนะในขณะนั้นได้เป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนรสนะครับให้ดำรงสมณศักดิ์เสมอพระราชาคณะเจ้าคณะรอง นะครับและทรงตั้งให้เป็นเจ้าคณะกลางด้วย ต่อมาครับเมื่อสิ้นสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมาถึงสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครับก็ได้โปรดเกล้าให้เลื่อนนะพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนุชิตชิโนรสขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมเธอกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะทรงสมณศักดิ์เป็นพระมหาสังฆปรินายกทั่วพระราชอาณาจักรให้มีการจัดตั้งพระราชพิธีมหาสมุติ มารวิเศษนะครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมีทั้งพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์คล้ายกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างไรก็อย่างนั้นครับซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของคณะสงฆ์ไทยก็ว่าได้ในขณะนั้นนะครับไปดูพระอัจฉริยภาพครับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้านั้น นะมีพระอัจฉริยภาพหลายด้านนะครับเราจะยกตัวอย่างด้านที่เด่นๆมากที่สุดเช่นทางด้านอักษรศาสตร์ มีการนิพนธ์เรื่องฉันมัตตพฤกษ์นะครับวรรณพฤกษ์ตำราโครงกลบทนะครับคำกิจดีนอกจากนั้นได้นิพนธ์กวีอื่นอีกมากมายนะครับที่ล้วนมีคุณค่าจัดได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอกทางวรรณกรรมของไทยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีวรรณคดีทางศาสนานะครับที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์มาเช่นปฐมสมโพธิกถาล่ายาวมหาเวสสันดรชาดกหรือย่าล่ายาวมหาชาตินั่นเองซึ่งจัดว่าเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกก็ว่าได้ทางพุทธศาสนา นอกจากนั้นได้พระราชนิพนธ์ต่างๆเช่นลิลิตตะเลงพ่ายพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จ กรมพระปรมานุชิตชิโนรสเทศนาพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหรือลิลิตกระบวนพยุหะยาตราพระกฐินสกลมาศและชลมาศนะครับ ในทางพุทธศิลป์นะครับก็คืองานด้าน การปั้นการออกแบบเนี่ยพระองค์คิดแบบพระพุพระพุทธรูปปางต่างๆไปมากมายเลยครับเพื่อถวายสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยทรงเลือกพระอิริยาบถต่างๆจากพุทธประวัติเป็นจำนวนสามสิบเจ็ดปางครับเริ่มตั้งแต่ปางบำเพ็ญทุกขกริยาจนกระทั่งปางห้ามมาร ในระหว่างที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเขาเรียกว่ายังทรงพระชนอยู่นั้นพระองค์ได้ทรงกวีนิพนธ์ไว้ได้หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วร้อยกองอันมีเรื่องสำคัญต่างๆเช่นปฐมสมโพธิไล่ทำขวัญนาคนะองค์ยอพระเกียรติสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาชาติสิบเอ็ดการนิริตเตเลงพ่ายและฉันวรรณพฤกษ์นะครับอันนี้คือประเภทร้อยแก้วร้อยกองพระองค์ได้รับยกย่องว่าเป็นรัตนกวีเอกพระองค์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ในขณะนั้นนะครับต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือที่เรียกว่ายูเนสโก ได้ประกาศยกย่องสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยเป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านวรรณ เขาเรียกว่าด้านวรรณธรรมวัฒนธรรมระดับโลก ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งจัดได้ว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกนะครับที่ได้รับการถวายเกียรตินี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญสำคัญนะครับที่เป็นพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับคุณธรรมที่ถือว่าเป็นแบบอย่างนะครับที่นักเรียนสามารถที่นำไปปฏิบัติได้ก็คือมีความขยันหมั่นเพียรครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนครับค้นหาขวาหาความรู้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับและก็สืบทอดเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับทำให้ชาวพุทธในปัจจุบันนี้เลื่อมใสและศรัทธานะครับในพุทธศาสนายิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับเอาละครับนี่คือพุทธศาสนา พุทธศาสนาที่ชนตัวอย่างนะครับทั้งสองท่านด้วยกันก็ได้จบลงไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเวลานั้นมันมันไม่พอชาโอจะตัดนะว่ามันมีเวลาแค่สามสิบนาทีแล้วระบบ YouTube โดย PowerPoint มันไม่เหมือนกับอย่างอื่นนะตอนนี้เรามาดูแบบงานกันดีกว่าครับอย่าพูดมากทำเองเลยครับไปดูกิจกรรมที่สามกันเลยหน้าที่ ยี่สิบแปดครับนักเรียนเปิดหนังสือเลยครับหน้าที่ยี่สิบแปด เราจะมาทำแบบหัดพร้อมกันแล้วก็จะมีการบ้านให้ค่อนข้าง เยอะ <laughs> ไปดูกันครับหน้ายี่สิบแปดครับมันได้เรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระพุทธพุทธศาสนิกชนตัวอย่างโดยนำหมายเลขหนึ่งเห็นไหมโดยนำหมายเลขหนึ่ง นะครับถึงหมายเลขห้ามาใส่ในข้อความ นะครับในข้อความที่กำหนดให้นะข้อหนึ่งก็มีอะไรตรงอะไรนิพนธ์วรรณกรรมทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยทรงปกครองบ้านเมืองทรงเป็นเจ้าคณะปกครองทรงนิมนต์พระเถระจากนครศรีมาเออตอนนี้เรามาดูดิครับว่า หมายเลขหนึ่งถึงห้าเนี่ยอะไรครับหมายเลขไหนเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับอ้าวดูตอบพร้อมกันหมายเลขสองครับก็คือทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยต่อไปครับหมายเลข อะไรครับทรงปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรมหมายเลขสามโอ้โห แม่ไอติมนี่ตอบดังมากเลยนะดังมาถึงนี่เลยดีมากดีมากต่อไปหมดยังครับยังอีกข้อหนึ่ง ทรงนิมนต์พระเถระจากนครศรีธรรมราชมาประดิษฐานอยู่ที่สุโขทัยหมายเลขห้าโอ้โห ดัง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 ดีเยี่ยมเยี่ยมเรดาร์แจ๋วเสียงดังฟังเพราะ ต่อไปสมเด็จพระมหาสมณเจ้าครับอ่ารับแนวคิดที่เหลือครับก็คือหมายเลข หนึ่งครับทรงนิพนธ์วรรณกรรมนะครับไล่ยาวมหาเวสสันดรชาดกนั่นเอง และ สี่นะครับทรงเป็นเจ้าคณะปกครองวัดในกรุงเทพก็คือวัดกลางนั่นเองอันนี้คือ แบบหัดนะครับไม่ต้องส่งนะ ทำไปเดี๋ยวตรวจวันเปิดเทอมไม่ต้องถ่ายรูปส่งมา การบ้านอย่างเดียวส่งก็คือช้อย อ่าอ้าวต่อไป หน้าที่ยี่สิบเก้ามั่งมาดูต่อหน้ายี่สิบเก้าข้อสองให้เรียนอภิปรายพร้อมยกตัวอย่างคุณธรรมแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง นะครับพร้อมเสนอแนวทางเพื่อนำไปปฏิบัติทั้งสองท่านเลยนะ ไปดูสมเด็จอ่าอันนี้ก่อน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชก่อน นะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นมีคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมนั่นเองส่งเสริมส่งเสริมให้ประชาชนรักษาศีลและปฏิบัติธรรมเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนา ไอ้สองครับแนวทางการนำคุณธรรม ไปปฏิบัติก็คือเพื่อไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับในการทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรต่างๆเนอะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นครับเกิดขึ้นกับตัวตัวเราเองคือต่อตนเองก็คือ มีความสุขนะมีความสุขมีระเบียบวินัย ต่อผู้อื่นหรือสังคมส่วนรวม ทำให้สังคมสงบสุขครับถ้าเรามีความสุขแล้วสังคมก็สงบสุขด้วย นะครับโอเคนะครับต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าควรทำเป็นแบบอย่างครับมีความขยันหมั่นเพียร นะครับหาความรู้ไปรู้ไปเรียนไปรู้อะไรต่างๆเนอะ ครับต่อไปแนวทางครับนะมีความตั้งใจเล่าเรียนขยันนะหาความรู้กตัญญูต่อพุทธศาสนา แล้ว ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองครับอ่าถ้าเราขยันก็เป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาดีนั่นเอง ต่อสังคมครับอ่าจะได้ให้ทำไมสังคมจะได้มีคนที่ดีครับ มาพัฒนา มาพัฒนาบ้านเมืองเน้นนะมาพัฒนาบ้านเมือง อ่าโอเคครับต่อไป ไปหน้าที่สามสิบคลิกต่อไปเลยอย่าเผ็ดนะคลิก อ่า ข้อที่สามนักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์จากการศึกษาประวัติพุทธสาวกชาดกอ่าอันนี้เราสรุปเลยเป็นหมวดที่สาม นะครับก็ บอกมาครับมีอะไรบ้างครับเออใส่ตรงไหนก็ได้ครับมันมีด้วยกันสี่อย่างอ่า ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากชาดก ได้รู้ประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างได้รับความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือที่เรียนมา ได้ข้อคิดแบบอย่างที่ดีนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอันนี้ ก็คือข้อสามนะครับ คุณค่าและประโยชน์นะครับจากการศึกษา ต่อไปไปข้อสี่สรุปครับเราสรุปได้ยังไง พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง สรุปได้คือ ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนนะครับการศึกษาประวัติพุทธ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างจะทำให้เราได้แบบอย่างที่ดี มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต จบลงไปแล้วต่อไปอันนี้การบ้านนะหน้าสามเอ็ดสามสองนะ ไอ้หน้าต่างๆตั้งแต่ยี่แปดยี่เก้าสามสิบเนี่ยแล้วก็ข้อสี่สรุปเนี่ยหนึ่งถึงสี่ไม่ต้องส่งครูมานะแล้วใครส่งมาเปิดเทอมโดนฟาดเลย ข้อละหนึ่งทีให้ส่งนี้หน้าสามสิบเอ็ด สามสิบสองที่เป็นช้อยเหมือนเดิมลอกโจทย์มาตอบว่าตอบ กอไก่ว่าอะไรก็ว่าไปเราเลือกกอไก่แล้วขอไก่กอไก่ของครูทำไหมไม่ต้องทำแต่ยังข้อไหนที่ถูก ตอบข้อนั้นและก็บอกมาว่ามันคืออะไร นะไม่ใช่ตอบก็หนึ่งลอกโจทย์มาตอบคอควายคอควายมันคืออะไรอ่ะเออคอควายก็คือไถนาเออเนี่ยตลก นะแบบพัฒนาทักษะนะเลือกตอบสิบข้อ นะไปทำมาเรียบร้อยเจอยังพอยังเอายังไม่พอไอ้ติมเอาอีกเอาจัดมาติม ติม จัดให้เรด้าโอ้เรด้าบอกชอบครูครับขอยี่สิบข้อได้ไหมจัดให้ครับเราก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำอีกเหมือนเดิมครับนักเรียนครับทำเยอะๆจะได้คิดถึงกันเยอะๆนี่หน้าตอนคืนนี่ครูไอขอแขกขอแขกฮัดเชยเชยเลยแต่พวกเราคิดถึงครูมากเลย นะอ่ะไปครับ เราจะมีทั้งหมดยี่สิบข้อครับรวมกับการบ้านหน้าที่ เท่าไหร่ครับสามเอ็ดสามสองอีกสิบข้อเป็นสามสิบข้อเนอะอ่าส่งวันไหนก็แล้วแต่แต่อย่าส่งก่อนเปิดเทอมใครส่งก่อนเปิดเทอมนะ เออครูจะได้ตรวจได้ ไปดูครับพระราชกรณียกิจของพระรามคำแหงมหาราชข้อใดที่แสดงถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ในการมองการไกลครับเออ ข้อสองครับพระรามคำแหงทรงนิมนต์พระสงฆ์มาจากที่ไหนครับ เออง่ายสามหลักธรรมข้อใดที่พระรามคำแหงทรงนำมาใช้ในการปกครอง ต่อไปข้อสี่ ขณะพระชนมายุสิบเก้าพรรษาได้ตามเสด็จบิดาไปรบกับเจ้าเมืองชอด แสดงว่า เหตุการณ์นี้แสดงให้ถึง เออคุณสมบัติก็ใด ครับคุณธรรมก็ใดก็ห้าวัดอะไรเกี่ยวข้องกับ สมเด็จ สมณเจ้าครับ เออข้อหกวันที่เก้าธันวาสองสามเก้าหกเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้าอย่างไร เออเป็นวันอะไร ต่อไปข้อเจ็ด สมเด็จพระสมณเจ้า ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เท่าไหร่ เออ แปดการประดิษฐ์อักษรไทยเป็นพระราชกรณียกิจของ พระรามคำแหงมหาราชที่แสดงให้เห็นคุณธรรมข้อใด เออข้อเก้าพระรามคำแหงมหาราชทรงสร้างสิ่งใดครับสำหรับพระสงฆ์ในการนั่งแสดงธรรมในวันพระ เออข้อสิบ ระบบการปกครองในสมัยพระรามคำแหงเป็นแบบใดเอ้ยง่ายมากมีมาแล้วสิบเอ็ดสมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงเป็นอธิบดีสงฆ์หรือเจ้าวาดวัดอะไร เออสิบสอง ข้อใดไม่ใช่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เออ สิบสามงานพระนิพนธ์ต่อไปนี้ของสมเด็จ พระมหาสมณเจ้ายกเว้นข้อใดคือข้อไหนไม่ใช่นั่นเองข้อสิบสาม นะมีอยู่สามข้อที่ใช่แต่อีกข้อไม่ใช่ดูดี ไม่เกี่ยวเลยต่อไปสิบสี่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนในด้านใด สิบห้าในวันพระพ่อขุนรามคำแหงทรงอบรมศีลธรรมแก่ประชาชนโดยวิธี เออสิบหก พระแท่นบัลลังก์คศิลาอาสน์หรือบาทเนี่ยตั้งอยู่กลางดงตาลพ่อขุนรามคำแหงทรงใช้ทำกิจกรรมตามข้อใด เออ อะไรรูปครูบานะครูอ่านให้ฟังนะนะอย่ามาถามนะ สิบเจ็ดข้อใดไม่ใช่พระราชกิจของพระขุนรามคำแหงในการทำนุบำรุงพุทธศาสนา สิบแปดสมเด็จมหาสมณเจ้าทรงเป็นพระราชรถในรัชกาลที่ เออ สิบเก้าตำแหน่งสูงสุดที่สมเด็จ พระมหาสมณเจ้าทรงปกครองดูแลคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรคือตำแหน่งใด เออ และยี่สิบการทำนุบำรุงพุทธศาสนาของสมเด็จมหาสมณเจ้า มีดังนี้ยกเว้นเออพระองค์ไม่ได้ทำอันไหนครับ นี่คือการบ้านนะครับ ในหนังสือสิบข้อหนังสือนี่นักเรียนไม่ต้องใช่ไหมนักเรียนก็ทำในหนังสือจำไหมนะหน้าสามสิบเอ็ดแก้ไขใหม่นะฟังใหม่หน้าสามสิบเอ็ด สามสิบสองทำในหนังสือเลยแล้วถ่ายมา เข้าใจป่ะไม่ต้องลอกโจทย์เหมือนอย่างยี่สิบข้อนี้นะ ไม่ต้องลอกโจทย์ หน้าสามสิบเอ็ด สามสิบสองนะฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง สามสิบเอ็ด สามสิบสองทำลงไปในหนังสือ แล้วก็ถ่ายรูปมาส่วนแบบทดสอบยี่สิบข้อ ตะกี้เนี้ยลอกโจทย์แล้วก็ตอบมากออะไร นะครับถ้าตอบก็กอนะว่ากันไปโอเคนะครับ ครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ครูก็อยากจะฝากเอาไว้แค่นี้ก่อน นะครับ อยากมีฝันก็แค่หลับตาแล้วนอน แต่อยากให้ฝันเป็นจริงก็แค่ตื่นแล้วไปทำครับสวัสดีครับ